I don't know who's Margot. I just hit this lotto. I'm building up my cargo, and I know.
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมแลนด์มาร์คของร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วก็เดินเข้าไปข้างในเพื่อไปซื้อบัตรเข้าชมหอโหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ เดินไปซื้อบัตรที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ จะมีเวลาจำหน่ายบัตรเข้าชม อัตราค่าบริการบอกอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เดินเข้ามาเพื่อสแกนบัตรเข้าชมนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ ชั้นที่ 31 นะคะ วันนี้ก็คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆมาทัศนศึกษากับทางโรงเรียนนะคะ ก็จะดูวุ่นวายหน่อยๆ ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ จากด้านบน ต่อไปนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปดูสกายวอล์กด้านบนนะคะ แต่ไม่มีลิฟต์นะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดเอาเองนะคะ
ไปค่ะเราคือนักสู้ค่ะ เดินค่ะ ใช่ ลิฟต์มันมีถึงแค่ชั้นที่ 31 นะคะ
ถึงแล้วนะ แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนรองเท้านะคะ เดินหน่อยก็รู้สึกขาแอบสั่นอยู่นะคะ ข้างหน้าเราก็เป็นอีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็คือบึงพลาญชัยนะคะ
กลัวแหละ แต่ก็โอเค
หลังจากนั้นเราก็ลงมาที่ชั้น 3 นะคะ ก็คือชั้นขายของฝากนะคะ ก็คือของเยอะมาก เสื้อผ้าสวยเยอะมาก ของกินก็มีที่นั่งพักก็มีนะคะ หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งรูปไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ
They say you too tight, though, but I think that I love you. Her mama a party girl, she just want.